แต่จะไม่มีวันจากไป วันพรุ่งนี้แม้เป็นอย่างไร ฉันจะยังอยู่ ในสายตาเธอไม่มีฉันแต่ฉันยังคงคอยเฝ้าดู ขอขออนุญาตเอาไว้ ฉันมีค่าสักแค่ไหน รู้ดีไม่เคยวาดฝัน แต่เพียงขอให้ฉัน ขอขออนุญาตเอาไว้
ขออนุญาต
ขอบคุณครับ
ครับเที่ยวหล่อครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอเมื่อกี้ขออนุญาตห่วงใยขออนุญาตซับเหงื่อ
ขอบคุณมากครับ
เออเออไอ้ตัวช่างแต่งหน้านี่มันถูกกับเพื่อนดีเหมือนกันนะเออโอ้ยสามแผ่นเอาเกือบไม่อยู่ เอาล่ะเจ๋งไหมขออนุญาตห่วงใยโดมจนวันเชื่อหล่อสักทีนึง เพลงนี้คุณโดมขออนุญาตห่วงนะครับขออนุญาตนะเออมันบ่งบอกความเป็นตัวโดมมากๆเลยทีเดียวเพลงนี้
ขอบคุณ
หลายคนจับจ้องมองว่ามิวสิกวิดีโอจะเป็นยังไงเพราะซิงเกิลที่แล้วเนี่ยโอ้โหระเบิดระเบ้อ
อ่าใช่ครับก็ เอ็ม วี เนี่ยเพิ่งถ่ายไปล่าสุดเลยเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็จะได้ดูกันครั้งแรกพร้อมกันเลยทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับผม
ยี่สิบสองตุลา จี เอ็ม Music เปิดไว้ดูรอเลยนะอ่าเท่านี้ไม่พอพระเอกนางเอกก็โอ้โหถูกน่าถูกจับตามองมากเลย
ครับ ใช่มันยังไม่หมดเลยครับมีอะไรอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆขอบคุณที่ร่วมสร้างเส้นทางนี้ให้มันเติมเต็มให้มันครบสักทีครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปฮะคุณสามารถสัมผัสกับความฝันของผู้ชายคนนี้สามารถจะไปซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาถ่ายทอดมาในอัลบั้มนี้นะฮะโดมดรีมนะครับผมนะอัลบั้มเต็มวางแผงแล้วใครซื้อหน้างานมีลายเซ็นด้วยจ้า
ครับ อ่าครับผม
หรือถ้าใครอยากโหลดฟังติดโทรศัพท์ไว้เป็นเพลงเพลง
ครับผมก็ดาวน์โหลดได้เลยครับที่ช่อง
ตั้งแต่ก้าวแรกของเส้นทางสู่ความฝันและวันนี้ก็ยินดีกับโดมมากๆมีดอกไม้มามอบให้น้องโดมด้วยนะพี่เพชรมาครับ พี่เพชรครับผมถามพี่เพชรหน่อยฮะว่าวันแรกที่เห็นโดมจนถึงวันนี้อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจให้เขาได้เป็นแปดคนสุดท้าย
เสียงล้วนๆ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะรีดมันออกมา ให้ให้ให้คนดูเนี่ยได้ได้รู้สึก
โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่ง เก่งมากครับเพื่อน นะฮะรวมทั้งก็สามารถซื้อได้นะฮะทางไอจูนนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ครับยังมีอีกหลายท่านที่อยากจะมาร่วมแสดงความยินดีกับโดมในวันนี้นะฮะพี่เพชรครับผมขอเชิญพี่เพชรอีกทีฮะรวมทั้งผู้บริหารเจ้านายของเรานะฮะคุณบอยถกลเกียรติวีรวัฒน์ครับ เท่านั้นไม่พอครับพี่พี่โปรดิวเซอร์เชิญบนเวทีเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้คนเหล่านี้ด้วยนะฮะนี่ก็คือผู้ที่ทำงานให้เด็กคนนี้ได้มีความฝันเป็นจริงนะฮะ ยกเว้นรุ่นพี่ รุ่นพี่ที่เป็นน้อง และรุ่นน้องที่เป็นพี่ด้วย อ่าผมเชิญครับเชิญครับเชิญบนเวทีครับอ่าเด็กๆตัวเล็กอยู่หน้านะตัวโตอยู่ข้างหลังเนาะ เอาเอา เอาอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเพลงจากโปรดิวเซอร์นะครับอย่าเพิ่งขอเพลงจากโปรดิวเซอร์นะฮะถ่ายรูปก่อนนะฮะแหมเดินไปขอเพลงกันเฉยเลยนะฮะ พุ่งมาหาพี่เอก่อนเลยฮะขอเพลงก่อนพี่มีเพลงให้ผมป่ะ สาวๆจ้าอ่าอย่าพยายามนั่งชันเข่าเหมือนผู้ชายนะจ๊ะ เดี๋ยวแฟลตมันจะพึบพับพึบพับ ผมขอย้ำอีกทีนะฮะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเจ้าของอัลบั้มโดมคุณสามารถเป็นได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ